วันนี้จะพาไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถขุดคูโบต้านะครับ KX-033 นะครับที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับโอเคไปเลย ครับออกเดินทางจากอำเภอกระสังนะครับ ตอนนี้กำลังออก จากสาขา <coughs> ก็ ถึงสี่แยกระกานะครับ สี่แยกแรก ถึงสี่แยกแรก ปลายทางไปอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ป่าครับเราไปตัดตอน ไปถึงหน้างานเลยดีกว่านะครับ ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคครับ ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ โอ้โหถ้าทางจะ ไปได้ไหมเนี่ย
ได้รถเขายังไปได้
ครับก็มาแล้ว KX-033 ตู้ A นะครับ
มันคือสิตั้งนี่เลยแต่ดันรูเสียงบักแห้ง
จุดถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ด้านล่างนี่ครับ
ตัวนี้ตัวเท่ว่าไงวะ
ครับก็ เปลี่ยนถ่าย250 ชั่วโมงก็จะมี กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้ว ก็ น้ำมัน เครื่อง ครับ7 ลิตรนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ250 ชั่วโมงนะครับตอน50 ชั่วโมง
โซ่ผมไม่มี
ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน
มันไม่มีตลับเมตรมันไม่ได้ดูคู่มือว่ากี่เซนกี่เมตร
เปลี่ยน น้ำมันตัวเดิมด้วยนะครับ ก็น้ำมันตัวเดิมก็ประมาณตรงนี้นะ
ดึงเอาทั่วทีบเลย เอาดึง
ก็
มาตี
ถ่าย ตัวน็อตข้างล่างนะครับ
ดึงมาดึงสูตร
น็อตตรงกลางเป็นน็อตระดับ ข้างบนเติม ไหลเลยมา
เลือดเหนียว
มันเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่เกซึมเลยสปอร์ต นั่น50มาแล้วนั่น50 50
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่ครับใช้มือขันให้แน่น เช็ดทำความสะอาดแป้นมันก่อนนะ มาครับก็ต่อไปก็จะเป็นตัวกรองไหลกลับของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
นี่ให้เช็ดอะไรเป็นน้อย
ก็เปลี่ยนทุก 250 ชั่วโมงนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ
ยาอะไร
ก็ ตัวนี้อาจจะตึงหน่อยนะครับ ต้องใช้ความพยายามหน่อย และเทคนิค นี่เป็นของตัวเก่านะ เป็นกรองไหลกลับ ถัง อันนี้ลูกใหม่ ขาว ดำนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อน นะครับ ทดสอบระบบ